ครับเรามาดูวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ในรีโมทของ Mazda ครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีไขควง1ตัวนะครับ แบตเตอรี่ใหม่ อันนี้เราสามารถหาซื้อได้นะครับ เป็นเบอร์ CR1620 นะครับ ผมสามารถซื้อได้ในราคา 30 บาทนะครับ ก็ ลองหาดูนะครับ ทางซื้อออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ ราคานี้ยังไม่รวมค่าส่งนะครับ ก็จะประหยัดเราทำเองได้เนี่ยก็จะประหยัดเงินมากกว่าจะเอาไปเปลี่ยนที่ศูนย์บริการหรือว่า ให้ร้านกุญแจเปลี่ยนให้นะครับ ขั้นตอนก็คือ เอารีโมทขึ้นมานะครับ กดปุ่มให้ กุญแจเปิดออกนะครับ ในนี้จะมีคีย์อยู่อันหนึ่งนะครับ ใช้ ไขควงแทงเข้าไปนะครับ กดลงไปตรงเขี้ยวล็อก ครับ แล้วก็กุญแจจะแยกออกจากกันนะครับ ส่วนรีโมทจะอยู่ด้านนี้นะครับ ก็มีช่องตรงกลางนี้เรา บิด ไขควงนิดนึงจะเปิดออกได้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราจะเห็นรีโมท ว่ามีถ่านเก่าอยู่นะครับ แกะถ่านใหม่ออกเลย ครับ ก็ทิศทางที่ใส่คือ แบตเตอรี่เก่า มัน ด้านบวกอยู่ด้านบนนะครับ ด้านบวกคือด้านที่มีตัวหนังสือ มีโลโก้นะครับ คว่ำลงนะครับ โอเคนะครับ เข้าที่แล้วก็ประกอบกับ โอเค ทดสอบใช้งานได้นะครับ เสร็จแล้วครับ